อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาชมหมากต้นเก่านะครับตอนนี้หญ้าก็ค่อนข้างรกมากเลยทีเดียวนะครับก็อย่าไปสนใจนะครับมาสนใจเรื่องไม้กันดีกว่านะครับ อ่าทีนี้มาดูเรื่องหมากต้นนี้บ้างนะครับ หมากต้นนี้นะครับก็ทำคลิปไปหลายคนแล้วนะครับมีความตั้งใจที่อยากจะทำเป็นทรงบูมนะครับ อ่าทีนี้เพื่อนๆเห็น รายละเอียดข้างในมั่งไหมครับเนี่ยอ่านะครับ ก็จะทำเป็นในลักษณะนี้นะครับอ่านี่คือการกระจายตัวของกิ่งทางซีกนี้นะครับ ก็ตรงกลางนะครับ แล้วก็ทางซีกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอรวบรวมปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าองค์ประกอบของมันโดยตรงเลยนะครับ ก็ อ่าก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ มีกิ่งนะครับมาให้เลือกตัดเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็บ่งบอกอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสมบูรณ์ของไม้ณตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตัดแต่งนะครับวันสองวันนะครับ แล้วก็มารับชมกันใหม่นะครับ อันนี้ให้ดูแบบ อ่าสภาพปัจจุบันก่อนนะครับว่ามันค่อนข้างฟุ้งแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ